ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรง ศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาพของพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สม สมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาด เอ่ย
คุณครูคะ เพลงที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอะไรเหรอคะ
เพลงสยามานุสติจ้า
ใช่เลยครับครู ผมเคยได้ยินเพลงนี้ แต่เอ๊ะ เพลงนี้มีความหมายว่าอย่างไร และใครเป็นผู้แต่งครับ
ครูจะอธิบายให้ฟังนะ เพลงสยามานุสตินั้นเป็นคำโคลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ที่พระราชทานแก่ทหารอาสาสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ต่อมาก็ได้นำโคลงนี้มาแต่งเป็นเพลงปลุกใจ และวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีก็เป็นวันสำคัญอีกด้วยนะ
อ๋อ วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันวชิราวุธใช่ไหมคะคุณครู
ถูกต้องจ้า เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนั้น มีความสำคัญอย่างไร วันนี้คุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษากันด้วยนะคะ
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้กำหนดเป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เป็นวันสำคัญของคณะลูกเสือแห่งชาติ ตลอดจนประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องจากพระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกล จึงทรงตั้งกองเสือป่า และนำเยาวชนมาฝึกอบรมตามหลักวิชาการทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในการป้องกันประเทศ และทรงปลูกฝังให้ประชาชนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ต่อมาจึงได้ทรงตั้งกองลูกเสือ และมีพระราชประสงค์ ให้นำกิจการลูกเสือไปเผยแพร่ตามโรงเรียนต่อไป ข้อมูลประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเสือป่าของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สามารถศึกษาได้ที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ซึ่งได้รวบรวมไว้ในเอกสารกรมราชเลขาธิการ รัชกาลที่ หก และภาพถ่ายชุด หอพระสมุดวชิรญาณ และจัดเก็บรักษาให้เป็นหลักฐานสำคัญของประเทศ เพื่อการค้นคว้าสืบไป
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าพระเจ้าก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง